เซนจะมาสอนเล่นเพื่อนๆเล่นไอ้นี่แก้วหรือเรียกว่า cup song นั่นเอง อิทธิพลแก้วที่เขาเล่นกันมามาจากประเทศอเมริกา ซึ่งเซนก็ได้ไปดูใน YouTube มาเขาเล่นกัน เป็นแบบหนึ่งคนก็ได้สองคนหรือสามหรือสี่คนเขาเล่นกันพร้อมเพรียงมากเลยแล้วเป็นอะไรที่ไพเราะมากและสามารถเล่นควบคู่กับเพลงได้ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเซนจะมาสอนเล่น cup song นะครับ ขั้นตอนแรกจะเป็นหนึ่ง step step ที่หนึ่งเขาเล่นยังไง ก็ตบตบตีตีตบยกวาง นี่คือ step ที่หนึ่ง step ที่สองก็จะเป็น ตบจับกบเคาะจับกบวาง นี่คือ step ที่สองงั้นมาดูอีกทีนะครับ ตบตบตีตีตบยกวาง อันนี้คือ step ที่หนึ่งนะ ตบจับกบเคาะจับตบวาง step ที่สองแล้วเรามาดูแบบไม่ต้องท่องนะครับ นี่เขาจะเล่นกันอย่างนี้ แต่การละเล่นอันนี้คือเขาเรียกว่า basic เลยเล่นแบบง่ายๆเลย แต่ถ้าเล่นสองแก้วจะยากหน่อย อันนี้ก็เพิ่งฝึกมาเหมือนกัน อันนี้คือเล่นแบบสองแก้ว แต่ว่าสำหรับคนที่จะเล่นสองแก้วอ่ะต้องเล่น basic ให้รอดก่อนนะครับ
นี่ครับเชฟแป้งนี่ครับประหลัดเชิงดึงเข้ามาพอดีผู้สนับสนุนใหญ่ นี่ครับคุณปอครับคุณครูประจำชั้นของห้องเรา
โอ้
เอิร์ธเอิร์ธยกมือหน่อยดิเอิร์ธ นี่สายกินของเราครับ
อ่ะ
นู่นคนหมักคนหมักไก่
ขอดูไก่ได้เป็นไง
ไหนไปดูไก่หน่อยแล้วเป็นไงดูไก่ดิ
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูไก่อีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง
ของครับ ตอนนี้เรากำลังนั่งทอดกับนั่งปิ้งครับดูครับ
อ่ะ
อันนี้เป็นไฟครับเป็นไฟ
อ่า
นู่นย่างปลาหมึกครับ นี่นักเก็ตครับ อันนี้นักเก็ตปลา
อ่า
อ่าอันนู้นโซนเครื่องเสียงครับเรดิโอ sound ดีเจครับ
อ่า
แล้วก็ฝั่งนี้ครับ ขนม เยอะกว่าของกิน
อ่าดูดิมีอะไรบ้าง
ฝั่งนู้นเป็นฝั่งเล่นด้วยครับ
เซนทำอะไรอยู่น่ะ
กำลังเล่น cup song อยู่
ขับซองอยู่อ่าทำให้ดูดิทำให้ดูหน่อย อ่าทำให้ดูหน่อย
อันนี้เขาเพิ่งฝึก
เอาเอาของเซนก่อนว่าเป็นยังไงทำไปหน่อย เอาเร็วเลย ไป เอา เอาเอาล่วงอีกอ่าตอนนี้กำลังทอดเป็นไฟชุดหนึ่งนะฮะอ่ะพูดได้ต่อ
สวัสดีครับวันนี้ก็เราก็ทอดเป็นไฟครับ
จะเที่ยวไหร่แล้วนะ
อะไรนะครับ แต่แต่ที่สอง เอที่สองครับ นู่นไปดูการย่างครับ เฮ้ยอย่าเอาไปวางมันติดนะ
อ่า
กุ้งร่วง เอาที่ยกมาดิกุ้งร่วง
ไอออมงงที่ยกคืออะไร
ที่ยกอะที่ยกถาดอะกุ้งมันร่วง
เขาอยากติดนะ
อยู่กับแผนกทอดเป็นไฟ ลูกชิ้น หำหมา แมวเจ็ดไปช้า นี่ของขวัญ
อ่ะ
ของขวัญครับ ของพวกนี้ผมก็เป็นคนเอามาหมดเลย
ไม่ไม่เยอะไหมตรงเนี้ย
ได้ครับอันนี้ผม ราคาสามหมื่นสามหมื่น
อะไรนะเท่าไหร่นะ
สามหมื่น
สามหมื่นอะไร
เป็นหมอนใบเดียวในโลก อันนี้โคมไฟ ใบละพันห้า ตอนนี้วันนี้ผมยังได้เตะหน้าคนเลยครับ ไปทางนู้นเลยสัมภาษณ์ทางนู้นเลย
อ่ามาดูก่อนว่าเป็นไง อ่าป้าหั่นหั่นให้ดูแล้วเป็นไง
หั่นแล้วครับหั่นแล้ว
หั่นแล้ว
รอตัวใหม่ รอสุกก่อน
อ่าอันนี้อะไรครับเนี่ย
นะ
ขอหน่อยครับ อันนี้ใกล้จะสุกแล้วนะฮะ ต่อลองแดกนี่เป็นไง
เฮ้ยแพ้ไม่ใช่เหรอ
เป็นไงเป็นไง
เอามาเลย
ต่อเป็นไงเนี่ย
สวัสดีครับ คือเคยเคยกินเขาเรียกว่าดักแด้ครับ ดักแด้บ้านๆรสชาติแบบนั้นเลย
โอ้โห
จริงๆเลยเดียวเชียว
อย่างนั้นเลย